พระธรรมเทศนาชุดหลวงปู่ตอบปัญหาธรรม โดยองค์หลวงปู่หา สุภโร วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เวลาที่นั่งภาวนา พอจิตนิ่ง อยู่ในระดับหนึ่งแล้วจะได้ยินเสียง
เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบนหลังคา
จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนหลังคาครับ
เสียง
แล้วต่อไปว่า
แล้ว พอถึงตรงนั้นจิตลงก็แบบ
พอถึงจุดนั้นปุ๊บจิตแกว่งแล้วครับซัดสายแล้วครับผม คืออะไรครับผมขอเมตตาจากหลวงปู่ครับ
ปู่จะมีคำบริกรรมที่แบบว่าให้โยมแบบ ได้ไปตลอดนะคะ
แต่มีคำบริกรรมใดที่จะให้นิ่งได้โดยตลอดครับผมให้จิตนิ่งได้โดยตลอดครับ
ไม่ต้อง ไปไม่ต้องนึกถึง อดีตอนาคตไม่ต้องห่วง บางที มี เรื่อง มาหยอกเย้า จิตของเราให้แกว่ง อย่า ให้เลยไปเลย เลยไปเลย
ให้มองข้ามไปเลย
ไม่ให้สนใจ
อย่าไปสนใจ
ไม่สน ไม่สน มันไม่ถูก มันไม่ถูก บางทีเย้าหยอก มีเรื่อง ไปเป็นกระบะแล้วไม่ ตก มาอยู่ที่นี่ ธรรมะไม่ใช่อยู่ที่นี่ มันเป็นเกล็ดธรรมะ มันไม่ใช่ธรรมะ ธรรมะจริงๆเป็นของเย็น ของเย็น อยู่ที่ใจนี่ ธรรมะจริงๆ อยู่ที่นอกกายมัน ไม่ห่วง อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ ธรรมะจริงๆอยู่ที่ใจ ใจของเรา มันเย็น มันปราศจากราคี จากกิเลส ของทัพ โลภะ โทสะ โมหะ สามกองนี้กองทัพใจ หากว่า เราตัด โลภะได้ โทสะก็ไม่เกิด ตัดโทสะได้โมหะก็ไม่เกิด ต้นเหตุมันก็คือโมหะ ความหลง ความหลงความโง่ งมงาย จึงได้ทำ ตัว ตัดต้น ความหลงนี่ เราไม่หลง เรารู้จริง ต้นจริง ก็ขอ ให้เห็น เกตของเรารู้จริง ทุกข์สมุทัยโลภมรรค สี่อย่าง สองอย่างนี้ สมุทัยกับทุกข์อายุอยู่ต่างหาก นิโรธกับมรรคอยู่ต่างหาก นิโรธความดับ มรรคคือข้อปฏิบัติ ให้ทิ้งความดับ ทุกข์อย่างนี้ เราไม่เอาทุกข์ ถึงอย่างไรก็ต้องทุกข์ มันเกิดมันทุกข์ ทุกข์กายแบบทุกข์ใจแบบ ทำเกิด ไม่เอา สมุทัยคือเหตุ คือเหตุมันสมุทัย เราไม่เอา เอาปล่อยไว้สมุทัย มึงอยู่นี่นะ บอกว่ามึงกูแม่มึง กูจะเอาทุกข์เอา ที่โลดเราเอาบ้าง บอกก็คือบอก ตัวเอง พอได้ทีแล้ว มันก็ไม่กล้า มันก็เหมือนกับขโมย มีเสียงอะไร มันขโมยมันลักเอาของเรา มีเทพดาก็เป็นแรง มามีห้าจำพวก หนึ่งขันธมาร ขันธมารขันธ์ห้าเนี่ยเป็นมาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่นี่เราเนี่ย ขันธมาร สองกิเลสมาร สามอภิสังขารมาร สี่เทวปุตตมาร เทวดาเป็นมารใด
ทำไมอะคะ
เทวดาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ว่าธรรมะ เทวดา เราก็ ยกไว้ บางทีท่าน เป็นสัมมาทิฏฐิ ยกไว้ แต่ว่าไม่ให้ไหว้เลย ไม่ไหว้เทวดา
เทวดาก็ไม่ต้องไหว้เหรอคะ มนุษย์นี่ไม่ต้องไหว้เทวดา ไหว้ไปแล้ว ไม่ต้องไหว้
เทวดามาขอชิม
ไม่ไหว้
อ้าวค่ะ
แล้วเทพ
แต่ไม่ดูถูก แต่ไม่ดูถูก ถ้าไหว้ ผิด ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาอื่น ไหว้เทวดา เป็นศาสนาอื่น โดยมากเป็นศาสนาคริสต์
แล้วที่เขามีชมรมเทวดาล่ะคะหลวงปู่
เป็นศาสนาอิสลาม ไหว้
สวดชมรมเทวดา
แล้วที่ สวดชุมนุมเทวดานั่นคือยังไงครับผมก่อนสวดมนต์
ตรงนั้นมันไหว้นะ
เชิญ
เชิญมา
เชิญมาร่วม
ฟังเลย
อ๋อ
เชิญมาร่วม
อัญเชิญมาฟังใช่ไหมครับ
เป็นฟัง สัมมาทิฏฐิวิราปสัมมาทิฏฐิฟัง
อย่างกรณีเทพนี่ก็เหมือนกันกับเทวดาในกรณีนี้เหมือนกันใช่ไหมครับผม เทพกับเทวดาก็ไม่ต้องไหว้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เทพเจ้า
เทพเนี่ย
เช่นพระพิฆเนศพระศิวะ
เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรา
อะไรเงี้ย
ต้องไหว้ไหมครับผม
ไหน
เทพครับผมเราต้องไหว้ไหม
คือ
มีคนเขา
เทพอย่างพระพิฆเนศ
เทพเทวดา หรือเทพบุตรเทวดาเป็นศัพท์อันเดียวกัน
อ่า
ผู้ชายเรียกว่าเทพบุตรผู้หญิงเรียกว่าเทพธิดาแต่รวมกันเรียกอย่างว่ากลางๆว่าเทวดา นั่นแหละ เทวดา
เหมือนกัน
ก็ศัพท์อันเดียวกันเทพเป็นศัพท์ภาษาไทยเทวดาศัพท์ภาษาบาลี อันนี้มาได้
ที่เราว่าก็คือจะเป็นพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมคะ
ที่เราควรไหว้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย นอกจากนั้นไม่ใช่ใช่ไหมครับผม เราก็ควรจะกราบไหว้แต่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอนนั้นใช่ไหมครับผม ครับผมพอดีสมควรแก่ท่านครับหลวงปู่เนาะ เดี๋ยว 17 นาฬิกาครับหลวงปู่เมตตาใหม่อีกครั้งครับผมขอบคุณครับ เป็นช่วง 17 นาฬิกาได้ไหม
อ๋อต้อง 17 นาฬิกาใช่ไหมคะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
ได้
มีชุดถวายไหมครับ เอาวันที่ 7ครับฉันเพลเสร็จ